อโนรธานี่ไม่ได้รักพุทธแต่ว่าเห็นความโดดเด่นในพุทธว่าครองใจคนได้
สงบ
นะครับ
มอญสงบ
มอญเนี่ยไม่ยอมรบตัวเองเพราะกลัวผิดศีล มอญไม่ยอมรบพม่าเพราะรู้สึกว่า ไม่เกิดประโยชน์เดี๋ยวเป็นบาปเคร่งครัดขนาดนั้นเคร่งครัดขนาด
มอญแพ้นี่เพราะคิดอย่างนี้เพราะหลักคิดเขาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเขาแข็งแรงกว่าเยอะนะครับแต่พม่านี่โหดเหี้ยมกว่าตอนนั้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับอดทนกว่า พอไปก่อตั้งปั๊บเนี่ยนะครับ ท่านชินอรหันต์บอกหมดเลยนะฮะภิกษุชินเนี่ยบอกหมดเลยว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะ
นะมอญก็นะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาณาจักรของอโนรธายิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เสริมด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์ นะ เสริมเรื่องราวปาฏิหาริย์ว่าอโนรธานี่ไม่ใช่คนธรรมดานะ
อโนรธาคิดเองใช่ไหมคะปาฏิหาริย์เนี่ย
มีการแต่งขึ้นในระหว่าง <laughs> นะครับในระหว่างของ ภิกษุชิน อโนรธาและที่ปรึกษา
เขาเรียกว่ากุศโลบายในการปกครองที่ผสมผสานอย่างลงตัว
ต้องสร้างภาพ
ฮะ
ให้เกิดความเชื่อมั่น